กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับผมจะได้อัปเดตสถานการณ์ของ โควิด สิบเก้า ประจำวันอาทิตย์เนี่ยให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบจริงๆมันมีสถานการณ์ต่อเนื่อง มาตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับที่เอามาเป็นพาดหัวข่าวแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าแค่ระยะเวลาสองวันก็คือเสาร์แล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมาเลยนะครับมีผู้ติดเชื้อเกือบหมื่นคนนะครับมีผู้ติดเชื้อเกือบหมื่นคน ยืนยันตรงนี้นะครับว่าตัวเลขหลักหมื่นนั้นเนี่ยนะครับเกิดขึ้นได้ในระยะเวลาแค่สองวันเท่านั้นนะครับ สองวันเท่านั้นจริงๆเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ย มีผู้ติดเชื้อ สี่พันแปดร้อย คนเยอะมากนะครับ สี่พันแปดร้อย คน ก็คือมีทั้งในเรือนจำแล้วก็ด้านนอกเรือนจำนะครับ พอมาถึงวันนี้ ก็พบว่ามีผู้ติดเชื้ออีก สี่พันห้าร้อย คนนะครับ สี่พันห้าร้อย กว่าคน เอา สี่พันห้าร้อย บวกกับ สี่พันแปดร้อย ก็ เก้าพันสามร้อย สองวันนะครับมีผู้ที่ติดเชื้อมากกว่า เก้าพันสามร้อย คน ไม่ปกติแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น นับวันยืนยันตรงนี้นะครับว่านับวันสถานการณ์ยิ่งเลวร้ายแล้วก็ย่ำแย่มากขึ้นเรื่อยๆซึ่งเราต้องฟังข่าวในลักษณะแบบนี้ไม่เกี่ยวแล้วครับว่าจะชอบหรือไม่ชอบรัฐบาลแต่มันคือความจริงเพื่อให้พี่น้องคนไทยนั้นได้เตรียมตัวแล้วก็ระมัดระวังตัวเองเนี่ย ให้มากถึงมากที่สุดนะครับ สำหรับจำนวนผู้เสียชีวิตคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้สามสิบสี่วันนี้ยี่สิบสี่ก็หมายความว่าสองวันมีผู้เสียชีวิตเพราะว่าโควิดเนี่ย ถึงห้าสิบแปดคน ถึงห้าสิบแปดคนด้วยกันเอาตรงนี้นะครับ และณขณะนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับก็มีผู้ที่เสียชีวิตทะลุหลักพันแล้วนะครับ ยอดผู้เสียชีวิตสะสมของประเทศไทยตอนนี้ทะลุหลักพันไปเป็นที่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นสองวันที่ผ่านมาเราติดเชื้อกันเกือบหมื่นคน เก้าพันสามร้อย คน แล้วเสียชีวิตไปห้าสิบแปดคนยอดรวมของผู้เสียชีวิตตอนนี้เกินหลักพันไปเป็นที่เรียบร้อย สาเหตุที่จำนวนผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น เรื่อยๆและไม่สามารถที่จะควบคุมได้นั่นเป็นเพราะว่า โควิดนั้นกระจายตัวอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ โดยเฉพาะในพื้นที่โรงงานชุมชนตลาดสด หรือที่ที่คนไปรวมตัวกันเยอะๆอย่างล่าสุดคุณผู้ชมครับ ไปพบการติดเชื้อที่โรงงานแปรรูปเนื้อไก่ เป็นโรงงานแปรรูปเนื้อไก่ที่จังหวัดสระบุรี อยู่ที่อำเภอแก่งคอยนะครับ ไปตรวจกันแล้วก็เจอกันมากกว่าสองร้อยกว่าคน มีคลัสเตอร์ใหม่เกิดขึ้นที่จังหวัดสระบุรี ที่อำเภอแก่งคอยแล้วก็สืบทราบมานะครับคุณผู้ชมฟังดีๆนะฮะ ที่สระบุรีสถานการณ์นั้นจะน่าเป็นห่วง หลังจากนี้แน่นอนนะครับทำไมผมพูดแบบนี้ คุณผู้ชมครับโรงงานแปรรูปเนื้อไก่ที่ว่านี้เนี่ยเป็นโรงงานขนาดใหญ่ ซึ่งมีพนักงานเนี่ยนะครับ กว่า ห้าพัน คน นะครับกว่า ห้าพัน คนนะ มีพนักงานกว่า ห้าพัน คน แล้วโรงงานที่มีคนไปทำงาน ห้าพัน กว่าคนเนี่ยนะครับ มันเป็นการเดินทางเข้าไปทำงานของคนในพื้นที่ใกล้เคียง ทั้งอำเภอใกล้เคียงทั้งคนในจังหวัดสระบุรีหรืออาจจะมีคนจากโคราชเนี่ย ข้ามมาทำงานที่โรงงานแปรรูปเนื้อไก่นี้ก็ได้นะครับซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบ นั่นหมายความว่าอะไรถ้าไปเจอแล้วเนี่ยนะครับสองร้อยกว่าคน คนงานเหล่านี้เนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเดินทางกลับบ้านเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเดินทางออกไปใช้ชีวิตด้านนอกซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าจะเอาเชื้อเนี่ยไปติดด้านนอกโรงงาน ที่บ้านที่อำเภอของตนเองเหมือนกับที่ไหนครับ ก็เหมือนกับที่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีก็ลักษณะเดียวกัน มีคนติดในโรงงานแล้วคนในโรงงานเนี่ยไม่รู้ตัวเดินทางออกจากโรงงานจะกลับบ้านหรือว่าจะไปทำธุระที่ไหนก็ตามแต่สุดท้ายก็จะเอาเชื้อเนี่ยไปแพร่ให้กับอำเภออื่นๆแล้วก็ชุมชนอื่นๆหรือแม้กระทั่งจังหวัดอื่นๆก็ยังว่าได้เพราะเป็นโรงงานขนาดใหญ่ นะเพราะเป็นโรงงานขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ย นับตั้งแต่บัดนี้พี่น้องที่จังหวัดสระบุรีท่านก็เตรียมฟังข่าวอย่างใกล้ชิดนะครับ ท่านต้องเตรียมฟังข่าวอย่างใกล้ชิดเพราะสถานการณ์นั้นย่ำแย่นะครับ นะอยู่ๆไปเจอคลัสเตอร์ใหม่อันนี้เป็นคลัสเตอร์แห่งใหม่ ล่าสุดเลยนะครับที่จังหวัดสระบุรีโรงงานแปรรูปเนื้อไก่เนี่ยนะครับ สองร้อยกว่าคนเป็นข่าวจริงนะครับที่ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรีเนี่ยออกมาแถลงการเลยนะครับออกมาแถลงข่าวเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบแล้วก็เตรียมตัวได้เตรียมตัวได้เลยนะครับ สมุทรปราการวันสองวันวันนี้ตัวเลขก็ยังน่าเป็นห่วงอีกจังหวัดหนึ่งนะครับเช่นเดียวกับที่นนทบุรีปทุมธานีและกรุงเทพมหานครนะ กรุงเทพเพิ่งไปเจอคลัสเตอร์ใหม่มาก็ที่ตลาดมีน ที่บริษัทเอกชนย่านบางแค แล้วก็ที่สถานทูตนะครับ สำหรับคลัสเตอร์ ในกรุงเทพก็จะมีอยู่ประมาณเจ็ดเอ้ยสี่สิบกว่าคลัสเตอร์ละ สำหรับกรุงเทพมหานคร ส่วนจำนวนผู้ที่ติดเชื้อคุณผู้ชมฟังผมมาโดยตลอดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมจะเห็นผมวิเคราะห์มาโดยตลอดว่าการระบาดเนี่ยมันเกิดมาจากคลัสเตอร์ที่เอาไม่อยู่ มันไม่ได้ว่าระบาดจุดเดียวแล้วจำนวนผู้ติดติดเชื้อเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะเขาไปตรวจแล้วก็ควบคุมแล้วก็ควบคุมไม่ใช่นะครับ คือตอนนี้ถ้าว่ากันแบบไม่เกรงใจกันนะครับเราไม่รู้เลยครับว่า รายล้อมตัวเราเนี่ยโควิดมันอยู่ตรงไหนบ้าง อันนี้พูดกันแบบความจริงเลยนะครับไม่ต้องโลกสวยเพราะว่า บ้านเราเนี่ยมันตรวจกันน้อยคุณผู้ชม กำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยที่จะตรวจหาโควิดเนี่ยกำลังน้อย กำลังไม่พอ นะเราต้องยอมรับความจริงนะครับสำหรับคนที่ จะติดตามข้อมูลข่าวสาร ไม่ใช่ว่าเวลานำเสนอข่าวอะไรที่มันเป็นตัวเลขข้อเท็จจริงแบบนี้ก็จะหาว่าเอออะไรก็โจมตีโจมตีไม่ใช่โจมตีนะครับนี่คือความจริงนะครับ นะ ที่มันเพิ่มขึ้นเยอะแล้วควบคุมไม่อยู่เนี่ยเพราะไม่รู้มันอยู่ตรงไหนบ้างคุณผู้ชม ไม่รู้แล้วครับ กำลังในการตรวจน้อยแล้วในแต่ละวันมีแต่คลัสเตอร์ที่ผุดขึ้นมา เดี๋ยวคลัสเตอร์โรงงานเดี๋ยวคลัสเตอร์โรงงานชำแหละแปรรูปเนื้อไก่ เดี๋ยวคลัสเตอร์ตลาดสดเดี๋ยวคลัสเตอร์ชุมชน เดี๋ยวคลัสเตอร์บ้านพักคนชราสถานสงเคราะห์คนชราแบบนี้เป็นต้น เห็นไหมฮะ คุณผู้ชมครับ มีคุณผู้ชมท่านหนึ่งเนี่ยบอกว่าโอ้โหเชื้อไม่ลดเลยคุณผู้ชมเป็นอย่างนี้นะ มันจะว่าเชื้อเพิ่มเชื้อลดเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่ใช่ ความหมายที่แท้จริงของมันเนี่ยก็คือ เชื้อมันเยอะไปหมดแล้ว เชื้อมันเยอะไปหมดแล้ว ตอนนี้เนี่ย สบคเนี่ยนะครับทำงานเนี่ยวิ่งตามเชื้อโรคนะครับ มันเต็มไปหมดแล้วครับ วิ่งตามเชื้อโรคตรวจเยอะมันก็จะเจอเยอะเพราะมันมี ตรวจน้อยก็จะเจอน้อย เราไม่เคยตรวจกันเป็นแบบว่าวันละเป็นสองสามหมื่นหรือวันละเป็นแสนดูสักตั้งเลยนะครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นสถานการณ์ที่ น่าเป็นห่วง มากๆนะครับ เห็นไหม คุณผู้ชม เชื่อผมคุณผู้ชม คุณผู้ชมตั้งธงไว้ในใจเลย ว่า ตอนนี้โควิดเยอะ ให้คิดเลยว่าโควิดเยอะ มันเยอะ เพื่อที่จะได้ระวังตัวเอง ให้คิดไปเลยครับ ไม่ต้องคิดว่าโควิดมันน้อยครับให้คิดไปเลยว่าโควิดมันเยอะ นะ นะ มีคุณผู้ชมแจ้งตัวเลขอีกหลายจังหวัดก็ทยอยแจ้งกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับว่าบ้านใครอยู่ตรงไหนอย่างไรนะ อืม นะครับคือ ให้คิดไว้เลยว่าโควิดมันเยอะ เพื่อที่จะได้ปกป้องป้องกันตัวเอง นะครับดูแลตัวเองรักษาตัวเองไม่พาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในที่เสี่ยง นะครับ ส่วนวัคซีนคุณผู้ชมครับตอนนี้ทำได้แค่รอ วัคซีนทำได้แค่รอหมดหน้าที่ของพี่น้องคนไทยแล้ว ตอนนี้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องล้วนๆเลยครับ ว่าจะหาวัคซีนเนี่ยมาฉีดให้กับคนไทยได้อย่างไร เพราะคนไทยจำนวนมากเนี่ยเขาพร้อมแล้ว นะครับเขาพร้อมแล้วไปจองไปสมัครไปทำนู่นทำนี่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหลือแต่รัฐบาล ว่าจะทำได้อย่างที่รับปากเอาไว้หรือเปล่า นะ นะครับ คือมันก็ช้าอยู่แล้วนะครับในสิ่งที่รัฐบาลเนี่ย ประเมินสถานการณ์มาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะครับรัฐบาลประเมินสถานการณ์ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาจนถึงปัจจุบันนี้ผิดมาโดยตลอดนะครับ มอง มองสถานการณ์ผิดรูปผิดร่างมาโดยตลอดนะครับต้องพูดข้อเท็จจริงครับ เหมือนเมื่อช่วงเกือบเกือบเดือนนึงเนี่ยครับพลเอกประยุทธ์เป็นคนพูดเองว่าควบคุมตัวเลขได้แล้ว เนี่ยพลเอกประยุทธ์พอคือนายกเป็นคนแถลงเองนะครับว่าควบคุมตัวเลขได้ ควบคุมพื้นที่การระบาดได้ แล้วก็ตั้งตัวเองเนี่ยมาเป็น ผู้อำนวยการควบคุมสถานการณ์ในกทมโดยตรงซะด้วยซ้ำไปนะ แต่ผ่านมาแล้วเป็นเดือนสองเดือน ก็ควบคุมไม่ได้ตัวเลขก็เป็นคำตอบ ซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ว่าอะไรพลเอกประยุทธ์ก็เนียนๆลืมๆไปครับไอ้คำพูดที่ตัวเองเคยบอกว่าควบคุมตัวเลขได้แล้วเนี่ย นะ พอมันไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ เงียบๆไป นะครับเห็นไหม ประเมินสถานการณ์ผิด มาโดยตลอดนะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่ใช่โควิดระลอกสามนะคุณผู้ชมครับคือถ้าพยายามมอง มองถึงต้นเหตุของการระบาดเชื้อเนี่ยมันเหมือนเป็นโควิดรอบสี่มากกว่าหรือเปล่า คุณผู้ชม เพราะว่าโควิดรอบสามเนี่ยมันคือคลัสเตอร์ทองหล่อสถานบันเทิง นะครับซึ่งตอนนี้คนที่ติดเชื้อเนี่ยถ้าจะไปเกี่ยวโยงกับสถานบันเทิงเนี่ยแทบไม่มีแล้วคุณผู้ชมครับน้อยมาก วงรอบสถานบันเทิงมันจบไปแล้ว แต่โควิดรอบนี้จะเรียกว่ารอบสี่ได้หรือเปล่าเพราะมันไปปนกับคนต่างชาติอ่ะ คนต่างด้าวอ่ะในโรงงานในแคมป์คนงานในตลาดสด แล้วก็มีคนต่างชาติลักลอบเข้ามาเอาสายพันธุ์อินเดียเข้ามาเอาสายพันธุ์แอฟริกาใต้เข้ามา มันไม่เหมือนกับโควิด ทองหล่อมันไม่เหมือนกับโควิดคลัสเตอร์ทองหล่อ มันเป็นโควิดรอบสี่หรือเปล่า คุณผู้ชมนึกออกไหมครับ ลักษณะของเชื้อโรคของกลุ่มคนที่ติดเชื้อ ของสายพันธุ์ โควิดรอบนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยทุกวันนี้เนี่ย ไม่เหมือนกับที่ทองหล่อนะครับ คนละอันกัน เห็นไหมฮะ คนละอันกันมันคนละสายพันธุ์ซะด้วยซ้ำไป ล่าสุดไปเจอสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่ง ซี หก ซี สามหกสาม นะ สายพันธุ์ตอนแรกเนี่ยสื่ออังกฤษบอกว่าเป็นสายพันธุ์ไทย แต่ไทยบอกว่าเฮ้ยคุณอย่าไปเรียกสายพันธุ์ไทยไม่เกี่ยวกับประเทศไทย เพราะว่าเป็นคนอียิปต์เนี่ยบินเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็กักตัวกักตัวนะครับระหว่างที่กักตัวเนี่ยพบว่าเขาเป็นโควิด แล้วหลังจากที่รักษาหายแล้วเนี่ยเขาก็บินกลับทันทีเขาก็บินกลับทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเชื้อใหม่จริงแต่มันเป็นเชื้อที่มาจากอียิปต์มาจากคนอียิปต์ มาตั้งแต่ต้นแล้วแล้วก็มาออกอาการในไทยแต่อยู่ในสถานกักตัว พอรักษาหายเขาก็ไม่ได้เข้ามาในไทยเขาก็ผลักดันเขาออกไปทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นสายพันธุ์ใหม่อ่ะใช่แต่มันไม่ใช่สายพันธุ์ไทย อันนี้ทางสบคก็พยายามจะ อธิบายแบบนี้นะฮะ อืม คุณผู้ชมก็คิดเอาเองแล้วกันว่าโรงเรียนมันจะเปิดได้ไหมล่ะไม่ได้หรอกคุณผู้ชมครับคือ คุณผู้ชม ผมอธิบายคุณผู้ชมแบบนี้นะ วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมอย่าไปเชื่ออะไรกระทรวงศึกษาธิการทั้งหมด ผมกล้าพูดคำนี้นะ คุณผู้ชมอย่าไปเชื่ออะไรกระทรวงศึกษาธิการทั้งหมด คุณผู้ชม ชีวิตก็เป็นของคุณผู้ชม ชีวิตของลูกๆหลานๆก็เป็นคนที่คุณผู้ชมรัก คุณผู้ชมก็ดูสถานการณ์เอา ว่ามันควรเปิดไหม ในบางพื้นที่ในบางจังหวัดมันควรเปิดไหม คือต่อให้เขามีคำสั่งเปิดถ้าประชาชนไม่ยอมเอาลูกหลานไปเรียนเนี่ย มันก็ขวางพลังของประชาชนไม่ได้ คุณผู้ชมก็ดูเอา นะ ผมยกตัวอย่างอย่างสระบุรีเงี้ย สระบุรีเนี่ยนะครับผู้ติดเชื้อเงียบมาตั้งนานแล้ว เงียบมาเนี่ยมันก็มีคำถามว่าคือตรวจกันขนาดไหน ตรวจกันจริงๆจังๆหรือเปล่าที่บอกว่าจังหวัดนี้ไม่มีผู้ติดเชื้อแล้วจังหวัดนี้น้อยเนี่ย จริงๆต้องบอกประชาชนด้วยนะว่าวันที่คุณบอกว่าจังหวัดนั้นไม่มีผู้ติดผู้ที่ติดเชื้อเนี่ย คุณตรวจเท่าไหร่ อันนี้เป็นประเด็นมากคือรัฐเวลาแถลงไม่ค่อยบอกตัวเลขนี้นะครับ ไม่ค่อยบอกตัวเลขนี้ ซึ่งเจตนามันก็ค่อนข้างชัดนะครับว่าทำไมเขาไม่บอก นะ เจตนามันก็ค่อนข้างชัดว่าทำไมไม่บอกเนี่ยเวลาแถลงว่ากรุงเทพติดเชื้อเท่านี้คุณต้องมีตัวเลขบอกด้วยว่าคุณตรวจเท่าไหร่คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ นะจังหวัดไหนที่ไม่มีคนติดเชื้อคุณก็ต้องบอกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามาถามกันเรื่องเปิดเทอมอีก วันสองวันนี้หรือว่าบางจังหวัดเลื่อนไปเป็นวันที่สิบสี่เนี่ย คุณผู้ชมประเมินสถานการณ์เอาได้เลยครับ นะ ผมผมยกตัวอย่างตัวผมนะครับเพราะผมเนี่ยติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยผมว่ามากกว่าเจ้าหน้าที่หลายๆคนซะด้วยซ้ำไปนะครับ และก็พยายามอ่านบทวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์ต่างๆเนี่ยเยอะกว่าเจ้าหน้าที่หลายๆคนซะด้วยซ้ำไป ผมเชื่อตัวเองมากกว่าเชื่อคำสั่งของภาครัฐนะครับ ผมเชื่อตัวเองมากกว่าเพราะว่า ผมไม่สามารถที่จะไปฝากชีวิตไว้กับระบบการทำงานแบบนี้ได้ นะครับ ผมไม่เอาชีวิตผมไปฝากไว้กับ คำสั่งประเภทแบบเดี๋ยวแก้ไปเดี๋ยวแก้มาปรับไปปรับมาผมไม่เอา นะครับผมก็ต้องรับผิดชอบชีวิตของตนเองเนี่ยสูงขึ้นนะครับมากขึ้นกว่าที่ รัฐบาลพยายามจะสั่งออกมานะครับ เนี่ยอย่างสระบุรีอย่างเงี้ยวันนี้ติดเชื้อมันมันเพิ่งมาติดวันนี้เหรอมันไม่ใช่หรอกคุณผู้ชม เชื้อมันมีอยู่ในจังหวัดเนี่ยเยอะไปหมด แล้วก็อยู่นานแล้วคือคำถามคือคุณตรวจหรือเปล่า นะแล้วคุณจะไปเปิดโรงเรียนได้ยังไงอ่ะ โรงเรียนเนี่ยโทษนะครับ ถ้าเกิดการติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยตัวดีเลยนะครับ ทำไมถึงตัวดีครับ เพราะ เชื้อเนี่ยมันจะกระจายกลับไปที่บ้านต่อนะครับ เชื้อเนี่ยมันจะกระจายกลับไปที่บ้านต่อ เพราะเด็กยังไงก็ต้องกลับบ้าน เด็กก็ต้องไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ นะครับหรือบางคนที่บ้านมีผู้สูงอายุซะด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเนี่ยดูข่าวไปก่อนคุณผู้ชมครับอย่าไปเชื่อเขาเยอะ อย่างกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะครับออกคำสั่งอะไรมาเนี่ยเคยคิดถึงความรู้สึกของประชาชนบ้างไหม เรื่องค่าเทอมอ่ะคุณผู้ชมจนถึงป่านนี้นะครับยังไม่มี action รัฐมนตรีไม่เคยออกมาแถลงคือเราจะมีรัฐมนตรีแบบนี้ไปทำไมก็ไม่รู้ ในขณะที่ประชาชนเนี่ยเขาถาม ว่าตอนนี้รัฐมนตรีทำอะไรถึงไหนแล้ว ในเรื่องค่าเทอมในเรื่องค่าใช้จ่ายเหล่านี้เนี่ย ไก่แค่ประชุมกันแล้วมาบอกประชาชนให้ทราบหน่อยว่าตอนนี้คุณทำอะไรยังไงถึงไหนแล้วไม่มี ทำไมเราต้องมีรัฐมนตรีที่เป็นแบบนี้ด้วยผมนี่ไม่ชอบเลยนะครับผมเรียนตรงๆเลยผมไม่ซับซ้อนนะครับผมชอบนักการเมืองหรือรัฐมนตรีประเภทแบบพลตำรวจโทคำรณวิทย์เนี่ยผมชอบแบบ คุณสุชาติชมกลิ่นผมชอบแบบคนที่เขาทำอะไรให้เห็นบ้างอ่ะ นะ คือ บางคนบอกว่าเฮ้ยหาเสียงเอาหน้าเออช่างเขาเถอะนะครับมันมีที่คนทำดีที่ไหนมันก็ได้หน้าหมดแหละครับ โลกใบนี้ใครทำดีก็ได้หน้าทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เขาทำเนี่ยเขาทำเราก็ชื่นชมคนทำ พอผมพูดเรื่องกระทรวงศึกษาเรื่องของการเปิดปิดเนี่ยผมว่าคุณผู้ชมอย่าฟังเขาเยอะเลย เอาว่าชีวิตคุณผู้ชมว่า นะครับ คุณผู้ชมเชื่อผมเถอะถ้าวันหนึ่งซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดนะ ถ้าวันหนึ่งเนี่ยโรงเรียนเนี่ยติดเชื้อโควิดแล้วเด็กต้องเป็นอย่างนั้นเอาเชื้อมาให้พ่อให้แม่มีคนเสียชีวิตมีคนบาดเจ็บมีคนป่วยหนักเนี่ยนะครับกระทรวงศึกษาไม่รับผิดชอบเลยหรอกคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงหรอกรัฐมนตรีไม่ลาออก คือเขาไม่เคยรับผิดชอบอะไรเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็อย่าเอาชีวิตของตัวเองเนี่ย นะไปเสี่ยงเพราะคำสั่งเขาอย่างเดียวนะครับพูดกันแบบแมนๆชัดเจนตรงไปตรงมาผมเป็นห่วงทุกคนมากกว่าจะไปแคร์คำสั่งของรัฐบาลนะเราต้องเป็นห่วงตัวเอง คุณผู้ชมลองจินตนาการดูสิว่าสมมุติว่ามันมีการติดเชื้อในโรงเรียน แล้วเด็กเอาเชื้อไปให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านหรือเอาไปให้กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่บ้านซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยง แล้วเสียชีวิตคุณผู้ชมว่ากระทรวงศึกษาธิการจะรับผิดชอบอะไรไหม คุณผู้ชมคิดว่าเขาจะรับผิดชอบอะไรคุณผู้ชม นะ เพราะขนาดค่าเทอมค่าใช้จ่ายเนี่ยเขายังไม่สนใจเลย เราได้รัฐมนตรีผิดแล้วครับผิดตัวแล้ว นะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองเรียกร้องมา นานแสนนาน ไม่มี action เลย ไก่แค่ออกมาให้สัมภาษณ์สักนิดนึงประชุมกันสักหน่อยดีไหม ดูซิว่ามีความพยายามที่จะทำอะไรช่วยเหลือประชาชนบ้าง แบ่งเบาภาระพ่อแม่ผู้ปกครองบ้างจากหนักเนี่ย ให้มันเบาลงสักนิดหนึ่งก็ยังดีไม่ใช่ว่าจะมาเรียกร้องว่ายกเลิกค่าเทอมนู่นนี่นั่น มีอะไรช่วยเขาบ้างสักนิดหนึ่งสิครับ ท่านคิดจะเดินสายไปหารือกับผู้บริหารของโรงเรียนเอกชนต่างๆไหม อย่างน้อยๆก็ทำให้เขาเห็นว่าเออท่านเนี่ยเป็นรัฐมนตรีศึกษาแม่งมี connection หน่อย นะครับมี connection รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่โรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้สามารถไปพูดคุยได้ ไม่ใช่เหมือนกับที่เขาล่ำลือกันบอกว่าเอาใครก็ไม่รู้ที่ไม่เกี่ยวที่ไม่มีความรู้ไม่มี connection เกี่ยวกับวงการศึกษามาก่อนเลยเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ย เนี่ยปัญหามันอยู่ตรงนี้ ถ้าเราได้คนที่เขาอยู่ในวงการศึกษานะครับเขาก็จะมี connection เช่นมีเพื่อนฝูงมีคนรู้จักทำงานอยู่ในเป็นเจ้าของโรงเรียนนั้นเป็นเจ้าของโรงเรียนนี้ยกหูหากันคุยกันสนิทกันแต่นี่พอเอาใครก็ไม่รู้มาเป็นรัฐมนตรี connection มีหรือเปล่ายังไม่รู้เลย แล้วที่สำคัญมันก็แก้ไขปัญหาให้กับประชาชนไม่ได้ นะครับเพราะนั้นเนี่ยเวลาพูดถึงกรณีของกระทรวงศึกษาเนี่ยก็ ซัดไปเลยตรงๆนะครับ เรื่องค่าใช้จ่ายค่าเทอมต่างๆไม่เห็นมีอะไรเลย action อะไรเลย นะครับทำเหมือนกับประเทศนี้ไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาคุณผู้ชม นะทำเหมือนกับว่าไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาไม่มีมาตรการเลยเลย นะครับ ส่วนไอ้สั่งเปิดปิดไอ้โรงเรียนเนี่ย เชื่อตัวเอง ข้อมูลจากตนเอง คุณผู้ชมเชื่อผมเนี่ย ถ้ามันเกิดเหตุไม่ดีขึ้นเนี่ยนะครับเขาไม่มารับผิดชอบอะไรคุณผู้ชมหรอก เขาไม่มารับผิดชอบอะไรหรอก นะ เขาจะลาออกเหรอเขาจะ มาดูแลนู่นนี่นั่นมารับผิดชอบเพราะว่าถ้ามันเกิดการระบาดจากโรงเรียนเนี่ยเขาจะรับผิดชอบอะไรเราไม่รับหรอก ดูแลตัวเองครับ ดูแลตัวเอง นะครับ อย่าไปอวยมันเยอะนักการเมืองนะครับคือ เข้ามาแล้วก็ไป นะครับเข้ามาแล้วก็ไป ไม่ได้แบบว่าจะต้องเอาชีวิตไปฝากเอาไว้ ตลอดเวลา นะ อ่ะพอดีมีคุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของ โรงเรียนเข้ามาผมก็เลย พูดไอเดียของผมให้ชัดเจนเลยนะครับ ถ้าเขาเป็นห่วงคุณผู้ชมจริงเนี่ยนะครับกระทรวงศึกษาเนี่ยเขาต้องไปช่วยคุณผู้ชมเรื่องค่าเทอมแล้ว ค่าใช้จ่ายค่าอะไรแล้วเขายังไม่เคยทำเลยเรื่องพื้นฐานง่ายๆนี่เขายังไม่ทำเลย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องดูแลตัวเอง ช่วงนี้ก็ลืมๆมันไปก่อนก็ได้คุณผู้ชมครับเอาตัวให้รอดก่อน นะคือก็ต้องอดทนฝ่ามันไปให้ได้นะครับผมเชื่อว่าถ้าเราฝ่ามันไปสำเร็จเนี่ยเดี๋ยววันข้างหน้าก็มีโอกาสจะได้ไปเรียนหนังสือวันข้างหน้าก็มีโอกาสจะได้ไปทำมาหากินกันได้แต่ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ต้อง รักษาชีวิตเนี่ยเอาไว้ก่อน คุณผู้ชมนึกออกไหมฮะเป็นช่วงที่ต้องรักษาชีวิตเอาไว้ก่อน นะครับ